สวัสดีครับผม สวัสดีมาเจอกันอีกแล้วในช่อง Pluemprod โลดแลนนะครับ
โลดเล่น
วันนี้เรามาอยู่กันในด่าน ด่านอะไรครับเนี่ย
ด่านขุดเจาะ
ขุดเจาะ ขุดเจาะอะไร หาเพชร หาทอง หาของมีค่าใช่ไหม
หารางวัล
หารางวัล มาเริ่ม
อะไรตรงนี้มีที
ขุดเจาะ
เอ็น ทีด้วย
ขุดเจาะกันก่อนเลย
ออโต้ไปเลย
อุ๊ย ที่ขุดเจาะเรามันยังอ่อนๆอยู่เลยอ่ะ เหมือนเป็นแบบแค่ไม้อ่ะ
อ่อนๆใช่
ขุดเจาะแบบธรรมดาธรรมดามากเลยอ่ะ เราต้อง
เขาบอกว่าให้ทำอะไร
เราต้องอัปเกรดแบบที่ขุดเจาะให้มันดีกว่านี้ มันจะได้ขุดเจาะแรงๆอ่ะ
เฮ้ยมาขุดตรงนี้กัน
แม่ เอาตรงนี้ดู นี่ เออ นี่คือดิน ดินใช่ไหมเนี่ย
ดิน
ขุด ขุดแล้วมาทำอะไรอ่ะ ขุดหาเพชร หาแร่ใช่ไหม เอาแร่มา
ซื้อระเบิด
มา
แล้วมีระเบิดด้วย
อ๋อนี่ไง มาตกแต่งไหนระเบิด
นี่
ไม่ใช่ระเบิด
ระเบิด
มันคือระเบิดเหรอ
ใช่
ไม่ใช่หรอก
ไม่ใช่
นี่ไง สวัสดีเพื่อน
ระเบิดชัดๆเพื่อน
มาช่วยกันขุดเจาะ ตกแต่ง อันนี้มันคืออะไร
ระเบิด
มันไม่ใช่ระเบิด
คือระเบิดไง
ไม่ใช่
ระเบิด
เนี่ย เห็นไหม จากเป็นแบบเนี้ย แล้วเราก็มาขุดตกแต่งตกแต่ง
เหมือนเพื่อนอะ
จนเป็น จนเป็นโลหะ มันเริ่มเป็นโลหะแล้วอันนู้นอะ
ของเพื่อน
เพื่อน เพื่อนขุดเก่งจังเลย ทำไมเพื่อนได้ที่ขุดอย่างดีแล้ววะ
เพราะเพื่อนเล่นมันนานแล้ว
เรายัง ที่ขุด ขี้เหร่จังเลยอะ ใช่
มาขุดเจาะกัน
เอา เรามาขุดเจาะต่อ
ตึก
นี่ดินชั้นแรกไปแล้ว
เนี่ยเนี่ย
ขุดลงไปเรื่อยๆ ขุดลงไปเรื่อยๆ นี่ อุ๊ยอันนี้คืออะไร
โอ้ สัตว์เลี้ยง
อุ๊ย มีได้สัตว์เลี้ยงด้วยสีม่วง
ตรงไหนสัตว์เลี้ยง
เหมือนตัวอะไรปูหรือเปล่า
ที่ใส่สัตว์เลี้ยงอยู่ไหนอ่ะ
หืม ไม่ ไม่รู้เหมือนกัน
เก็บตังค์เก็บตังค์แล้ว
เก็บ
เก็บตังค์เก็บตังค์
ตังค์ อุ๊ย เขียวๆนี่คืออะไรข้างล่าง โอ้ ดินมันมีหลายชั้นมากเลย
ตังค์
ดินมีหลายชั้นมากเลย
อุ้ย
หืม
ต้องให้สุดอ่ะ
เหรอ ให้สุดๆไปเลยเหรอ อ่า เพราะดินชั้นแรกมันยังขุดเจาะง่ายอยู่
ปิ้วปิ้ว ฮะเฮ้ยคืออะไรอ่ะ
อุ๊ยขุดเจาะไปเรื่อยๆแล้วมันก็มาถึงหน้านี้
คืออะไร
มันพาไปหน้าไหนอะ ไปไหนต่อ อุ๊ย เก็บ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  ลืมเก็บ ลืมเก็บ
มันจะไหลอ่ะ
เนี่ยเราเก็บได้หมดเลยเนี่ย เนี่ย เนี่ย เก็บได้หมดเลยเนี่ย
มันไหล
เราขุดเจาะเพื่อ เพื่อที่จะทำนี่เหรอ รางรถไฟข้างล่างนี่เหรอ
ไม่ใช่เราต้องรีบๆหน่อยเพราะมันไหลนี่คือบ้านของเรา
ไม่ใช่ มันไหลอ๋อเมื่อกี้มันเลื่อนใช่ไหม มันไม่ใช่รางรถไฟ
นี่พวกบ้านของเรานะ
อันนี้คือบ้าน สวัสดีเพื่อน
เพื่อน
โอ้ ทอง ใครขุดเจาะได้ทองแล้วล่ะ
เข้าไปที่เดิมไหม
หืม ตรงนี้แล้วกันตรงนี้
เข้าไปที่เดิมไหม
ตรงนี้แล้วกัน ขุด
เข้าไปที่เดิมไหม
โอ้ยดินชั้นแรกอะขุดทีเดียว ขุดทีเดียวก็ได้ ขุดทีเดียวก็ได้เนาะ
ใช่
ลึกๆไม่รู้มันจะขุดง่ายอย่างนี้หรือเปล่า
เฮ้ยลึกลึกมาก
โอ้ แล้วเราจะออกได้ไหมเนี่ย
ลึก
ถ้าเราติดอยู่ในนี้ใครจะมาช่วยเรา
เออพี่โปรดเนี่ย
อืม จะออกได้ไหม
โปรดมาช่วยวู
อ่ะขุด อุ้ย
้
โอ้โหชนะ
ได้ ได้รางวัล
ได้ห้าได้รางวัล ได้ถ้วยทองเลย
ได้รางวัล
โอ้
ได้ห้ารางวัลเนี่ย
โอ้ my god โอ้โห
โอ
สุดย้อดเลย
นี่คืออะไรอ่ะ
แล้วทำไงต่อ เราต้องทำอะไรต่อ
อะไร ขุดไปต่อเนื่อง
ขุดต่อ ขุดต่อ ขุดต่อ
ขุด
ขุดขุด
ขุด
ขุด
ขุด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 
โอ้โห ต้องดินมันมีเยอะมากเลยอะ หลายชั้นดินมากเลยอะ
เยอะมาก
มีทั้งดิน มีทั้ง ก้อนหินนะ
ดินนี้แข็งอ่ะ
เนี่ยมันแข็ง แข็งอย่างนี้แสดงว่าเรา
ปัง ปัง
ขุดหลายรอบ โอ้
ใช่เราจะ
ขุดกันเมื่อยมืออะ ขุดกันเยอะ
เราต้อง ดูหลอดเขียวๆตรงนี้ด้วย
สองสามสี่ห้า หก เจ็ด แปด
แปด
เก้าสิบสิบครั้งอะ
เก้าสิบ
ดินชั้นลึกๆเนี่ยมันถึงจะพังอะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สิบครั้งเลยอะ แต่ดินชั้นบนเราขุดแค่ครั้งเดียว พัง ครั้งเดียวพังเองนะ
ใครอ่ะใครเนี่ยยิ้ม
อืม นี่ฉันเอง ฉันเอง
ใครอ่ะ
ฉันจะจะสร้างให้มันเป็นสีทองเหมือนเพื่อนให้ได้เลย
อืม
นี่ใครมาช่วย ใครมาช่วยเนี่ย ใครมาช่วย
พี่โปรด
พี่ปุดมาช่วย ช่วยกัน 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 อุ้ย ยัง ยังไม่ได้ ต้องไปสะสมใหม่ สะสม สะสม สะสม
ไม้อย่างเงี้ยมันทำง่ายนะไม้อย่างเงี้ย
สะสม ไม้ ไม้อะ มัน มันได้ในชั้นบนไง ดินชั้นบนนะมันขุดง่ายไง พอลึกๆอ่ะ
มา
โอ้ ขุดเป็นสิบครั้งอ่ะ
โอ้
มันถึงจะได้อ่ะ
ใช่
โอ้ นานมาก
ไม้ใช่ไหม
ผม
มันขุดครั้งเดียวอ่ะ
แล้ว เราต้องหาเงินเยอะๆ แล้วเพื่อที่จะไปซื้อไอ้ที่ขุด
ค่ะ
ที่ขุดดีๆหน่อย
เราต้องหาเงินเยอะๆเพื่อไปซื้อขนม
เฮ้ยใช่เหรอ
<laughs> ใช่
เราต้องมาขุดหาพลอยสิ หาเพชร
<laughs>
หาของมีค่าเนี่ย
ได้ตังค์มา
นี่ไงเห็นไหมเป็นโลหะแล้วเป็นโลหะแล้ว
อะไรอ่ะได้ตังค์มาเท่าไหร่อ่ะ
เป็นโลหะแล้ว
ว้าว
แล้วไงต่อ
ตรงนี้ขุดได้ยังอ่ะ
แล้วไงต่อ
วาร์ปได้ยังวาร์ปได้แล้วนี่
ตรงนี้ ตรงนี้มีไว้ทำอะไร
หลอดเรา
เหมือนจะเป็นระเบิดเลยนะ ข้างๆอ่ะ
หลอดเราอยู่หลอดเรา เราต้องดูตรงหลอดตรงนั้นดิ
อืม นี่ไง โอ้ มีแสงพ่นออกมา
วูบแบบ
นี่คือ
ตัวเราเองนี่
ตัวฉันเอง สวัสดีผู้ชม นี่คือแสงรัศมีแห่งความรวย นี่คือทอง
นี่คือไฟเราโดนไฟตัวเอง
นี่ เอามาสูดดม สูดดมกลิ่นไออุ่นทอง
เรามาดูวู้คืออะไรอ่ะ
แล้วนี่ไปไหนต่อ
หนึ่ง อะไรอ่ะ วี พี คืออะไรอ่ะ
วีพี วี ไปไหน
เราอยู่ที่ วี ไอ พี หรอ
พี วี พี แล้ว
พี พี
ล่ะ
ไม่ใช่ วี ไอพี
ใน
นะ
ในนี้ ในนี้มันแสดงว่าต้องหาที่ขุดให้ได้
พี วี พี
มันแข็งอะ แล้วที่ขุดเรามันไม่ ไม่แข็งแกร่งอะ ไม่ดีพออะ เป็นไม้อยู่เลย
โอ้
ส่องดูก่อน
โอ้
เราต้องขุดตรงไหน ต้องขุดตรงไหน
ดูตรงนู้นดิ
เราต้องขุดตรงไหนอะ มันขุดยากมากเลยอะ
ตรงนี้คืออะไร พี วี
ที่ขุดเรามัน อืม
แล้วก็หัวกะโหลกคืออะไรหัวกะโหลก
ที่ขุดเราดูดิมันเป็นไม้อะ จะไปขุดอะไรได้อะ
นี่
ต้องไปอัปเกรดที่ขุดใหม่ กลับมาขุดที่เดิม นี่ นี่ ขุดไปเรื่อยๆ ความขยันเท่านั้น ถึงจะได้เงินมา ความขยันเท่านั้น อันนี้ของใคร
ทุบอันนี้แล้วเอา
ของใครอ่ะ
ของ
ของเราหรือเปล่า
แม่นะ
เป็นทองอ่ะ ไม่ใช่
ของเขาเองเออ
แล้วมันคือของใครไม่รู้
ของที่คนสร้างแบบมาไง
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดี เอาเป็นว่า เดี๋ยววันหลังเรามาขุดกันใหม่ วันนี้เรามาขุด sample กันดูก่อน วันนี้ไว้เจอกันนะคราวหน้า วันนี้ขอลากันไปก่อนนะครับ ท่านผู้ชม
บ๊ายบาย
เดี๋ยวไปฝึกซ้อมขุดกันก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
นะ